YouTube ครับผมทำให้ดูเลยครับเนี่ยดาวอังคารโหม่งโลก ทรงนี้หาดูยากมากเลยครับ แล้วก็คนที่มาตัดนี่ก็ รู้สึกจะเคยเป็นนักบินอวกาศเหมือนกันนะครับ เพราะเขาเคยไปดาวอังคารมาแล้วเขาเห็น อยู่ทางสหรัฐอเมริกาแหละศูนย์เขาเรียกศูนย์อะไรนาซาเนาะ ครับนี่ครับดวงดาวอังคาร อันนี้โลกนะครับ ตรงนี้โลกดูมาดูโลก ดูโลกนะครับ ดาวอังคารโหม่งโลกนี่ โลกจะมีกลมๆอย่างนี้ นี่ โลกมันเล็กกว่าดาวอังคารนะครับนี่ มันจะมาโหม่งโลกนี่ตรงนี้เราก็เอาโลกรูปโลกเราในหนึ่งเสี้ยวของดาวอังคารแค่นั้นเอง ครับ นี่ ดูนะครับนี่ อันนี้คือรูปโลกรูปโลกนะครับนี่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้อยู่ด้านบนด้านใต้นี่ครับเพราะมันจะมีขั้วโลกด้วยโลกเหนือโลกใต้ทีนี้เราดูดาวอังคารมันก็ล่อนมาใกล้ๆโลกเราพอดีดูนะครับ นี่ ครับ นี่ดูนะครับ อันนี้รูปโลกนะครับเนี่ยใช้ปัตเตอร์เลียนของต้าบาร์เบอร์เนี่ยตัดดีมากเลยครับ ดาวอังคารโหม่งโลกครับ นี่ปึ๊บ ปึ๊บ คนตัดเขาก็คิดมาเองเขาด้วยแหละเขาก็ต้องหัวเราะด้วยแหละครับ ดูให้ดูรอบๆเลยนะครับ ตรงนี้เขาเรียกชื่อทรงดาวอังคารโหม่งโลกนะครับ ครับ ผมก็เพิ่งคิดได้เมื่อกี้นี้เอง ครับ ครั้งที่แล้วนั่นผมมีคนมาขอตัดเรื่องจงอางล่าเหยื่อ ผมก็ตัดให้แล้ว เขาก็ชอบใจมากเลย ดูนะครับ ให้ดูชัดๆเลย ทรงนี้ให้ดูตรงนี้ใกล้ๆเลยนะครับ แล้วก็หมุนหมุนรอบนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ทรงดาวอังคารโหม่งโลกดูนะครับ วิธีแบ่งผมก็ต้องให้อยู่เหนือคิ้วนิดหน่อยอย่างนี้ ด้านบนก็เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ นี่คือช่างอ้อนครับเนี่ยดูกราบขอบพระคุณชาวเน็ตมากนะครับ ที่ขอมาทรงดาวอังคารโหม่งโลกมีคนมาตัดแล้วครับเนี่ย ครับ ขอบคุณครับ ชาวเน็ตครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วยนะครับ จะขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับทรงนี้ผมก็เพิ่งคิดได้คอนเทนต์เมื่อวานก่อนนี่เองครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้วก็กด